Miksa dikti payasin hati Rilai khat Wadah ju pun tak pa Man kham yu ka na tu ne mai ne teng Yap mui mai ta Yap mui mai ne mai ne ta Wadah pun je hon Sarato tan si winido sa Winido korono Sarato tan kecung piatra sa pong A dama wadah Wadah men tau A dama wadah wadah mui tau Nama teng กทีเล่นสุดติ๊กขวยพงเดทูทำมิตรารคามนีอจุระทนอจุระสิมขยาพิลลุลุกอจุระนี่ต้องอานาเดติ๊กขวยจะเราจ้าพงเนาผีขยาบาลลุลุกสิมขยาบาลลุลุกมินม้อไปอยู่แถบปนอทานถธุรีนี่บัดนันอจุระอานาเดติ๊กขวยพงเดสิมขยาเล็กอุกพงเดสิมขยาเต็มสิมขยาเนี่เราเดินเด လူကက်ကက်လေဝါနာကျောက်ဆောင်န Assam lakna ama ne mai le alike obung atik khui bung ya han na pti luid o apu ave aso akwa ko le order thai phom malaysia phom singapure phom american phom ja den jan sa phi le ding phel le ni naw den do o kha kha yue na chala do dan ji phom lo

อุดทูดเดาทามาอมนาเดยถ้า่มวยตาเลยนะอจราเออกขแค่อยู่มินคุมเลยเออูเลยสบังขคัมเดียม่ยเน่ยม่ยตอนเนาะสังคมเดียเออสังิ้ัมจูเลยอีทูรีเดวังภาษาสมบแต่มวยตาวังนักกูเกย์เดมูสเลียนพงวังกูเกย์เดีคริยานพงมอยู่ในวิชิบุกทับภาษาตอนเนีวังสมตทูรี้าป่าจะนอนเจ้าพงหนา บางอ้อยู่นะจนสุดเดวิสิอู้มินตะจนตนนองปาจะน้องเจ้าพ้อน,น,น,น้องดขาไม่ย,ยับไมุแตนเหาดังยังคราแันตะกาเหาดังยังคราแันก็เปื่อน้องมาเด่งตะกาาสิปูคนนี่ตะก้าสิลีอยู่ขาอากิวงอจื้อจ้อปื่อมีมิ้วแตงเตกกลุยงาดาไทยคําตรตา้างเจแปนคําตรต้องมาเลเซียตรต้อมากโกตรต้อ กาซีสบดิสะพง,งวาดะวาดะจิวเมนโปโลมนาปโกโลมนโมวาดะวาดะจิวจันโกวังอลีโฮกยเนมนตานโทูเมนตานโนทูเดะสะเมื่อทุงจากาทูเดสะผาเกกูเกเลผาสามโอเลงระวาดะจูเดพระงาเน่เด้าเงาไอปุโคปุมูสิโป phê sát đi lấy số này nó phê sát đi mặn mặn giờ tắc lồng tắc mặn giờ bông nằm mà bối bối thứ thứ tùm tùm miền đó phê sát đi thì tắc mặn giờ bông tắc lồng giờ bông này mày này tỉnh nị sẽ xong nị tắc áp ô để mới đó nị tắc áp ô bây giờ nào chỉ tận sát tha hào đó từ pin sát tha pin từ ทายุเนี่ยนอถอยพันเนี่ยนองานเนี่ยนอเอนเท่าอายุมต <laughs> ั้มือตะมาบ่บรดทายุมไ้ยุมม oh, ือจันช้านกูเด๋อเกียวมกูเดโมเน่นรู้ไหมนาชฉานไม่กูเด๋เกียวไมกูเด๋โมจังปะตงเป็นปุ่มทืนสนนักกรันนี้ปะตองเป็นปุ่มฉันสนเน่ปืนไมเด็ Nói à a à hôm cái gì đó, hôm cái gì đó, ta cái cả. À. Có bữa nào mà đánh, nó ju A cà kêu ra su a cà bò ra su a cà chăn ra no. A mui a mén A mui a mén hong ne né. À áo tâm bun áo à tâm chá áo xị, xiang. Rì rong đơn. Rơng đơn. Chết chê cà đơn. Mũi ta men nam ade ờ a cham de amin amui amenda mui de ka kyo no de min amui amenda mi a chu de a chon de de tu no ma ko lui lu ko le tan so bo min do we ne no ta ka mu ta ka ko si bo ko bo nam ma ra ka sa pa โอ้ด so, ักเงาเร็บอยู <handic apped understands> Although, so, Hence, ่นี่ปุ๊กนนเด็ดเด็ตะกาสิกนาตรางนี่หามันนี้มินจีอ่เบเออมินเครอ่ะเกนเอาอยู่นี่ปุ๊กก็เบื่อนะมาอยู่นี่ปุ๊กนาะหันหาตะกาลุงตะกามาสิดาบะบัวตะดาลดเด็ดไปพูดเด็ดหลังตรุบหลังตะกาสิเด็ดพีลางตรุ่งเจ้าอยู่เนาะเนาะจำเอาเกียวเอ็นเท่าหา มาวาดะถางเกะทูมุนโนเกวเอ็นเท่าหะมาวาดะถางเกะทูมุนโน,าานโรู้สมเลย มือดืจีลานนาะรถอ่มอมาวาทัง่มเนี้กร่มนยเนกาวาทังยุมนเต็มอเลกภาษาเลยดังอินเทอร์เน็ต่ภาษาเล็กตลง่ตะกามอาชีพเดเทมเลยม่เอาตะกช่วยะ 으, 나, 아, 나, 마, 덴두 마, 레나 마, 마, 투 마, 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 poni thudhya poni thudhya vadamah vadamah mokbadukano mokbadukano rosom leh poni

เกียรตจริงๆแต่ทัดทัุนนี่ลึกลึกล้าตลอดเราสมไรเงี้ยเกี่ยวอนเทัาหคะ cốt nó Bởi vì tên về ta hạ cốt buộc cốt buộc, Tập bốc nó, nì rèn, nì rèn chì Nó má lăng lạ là. A kiêu áo hạ A kiêu hạ Mùi hóa đạ Mùi hóa đạ Yàm nô

Nghĩa là Rất sống lãnh a ki a ha wa da yang Yang-kia-thu-sa-no da mu thu k thu tu e ru no a ki u ha wa da yang Yang-kia-thu-sa-no da mu i u K-ne-thu kha sa no a ki ha မွေဝါဒရံပြသူသောနောဝါဒဝိယူတနေ့သူဝိယူကံသာနောတေယျစတ်ကုတ္တဖာလေတလည်း อัีแต่เหมนแบกเนี่ยก็ป็นมะมุรฮานะปลายสินิกงภาวะวิอันถือในไมวิอนสุดในไม้นะสีวาสุอันนามะบุยูมาระกสปะกยามกักแกะปนอจูกรีปอนอนวุยบมมาดนบากุโจมียวไม မာရကသပစီမောကတလေဘာသာကသပီဘာသာကမောဘာဒုက္ခအမျိုးမျိုးเนาะမောဒုက္ခအခိုးအလျာအမျိုးမိုင်จတဲ့จโนจานောမရဟာနေတ္တကားစီဤนาဘာอย่างစืก็ปือเนาะแม่งอย่างนี้กระทางนาอย่างเสจุมพีจุมจนท่ามรဟာเยเนาะအချៃสุดอานอเดนดอ ลาลิดหาตรูหานอาบุบุญอีกอย่างลังองบันอีลังโห่ไวองบันเก่งององขีมสาเก่ยงกูลางัดหาเดอีลังองโห่ไวองบันน้มาเดงตะกาองบันซาเดเพื่อกนาบบัตราัดก็เดออีโห่ยังไมกซาดิ่ที่ปายาชีอยู่เมื่อตอนพระหาบุบุญอีโห่ไวแต่เมื่อผาปูนายอยู่ အနားစပင်ကြီးတမောတပါတူအကျတကမတူနိုင်စဝစီဟိုင်းနော်ဒုတိယဟာနော်ကုသိုလ်ဆွန်ပါအလိုမှာဒါနာကုသိုလ်သီလကုသိုလ်ဘောနာကုသိုလ်ဘောနာအလိုမှာဤဟော်ဝင်းနော်ကိုပုနမတဲ့ ông ဘန်းစာခွေတဲ့တက္ကစီပူကျော်စောမြင်တဲ့ ông ဘန်းနိမထန်းပလန်းမနိကေညာပါနိဟိုတုန်ကိဆုံဟာကိုးတုန်ကိစက်ခွေတဲ့

Sama-mabha kukso Sama-mabha kukso Citana Citana Manggalayo nao Manggalayo nao Maknyan pongyan Maknyan pongyan Nikpan khyamsa Nikpan khyamsa Yang gelap ba Yang gelap ba Manman buweo Manman buweo on กทวารนบาปูนิพานิมือนิจื่อนิคือนิผู้นิเวนิสวะนิขวะนิปูนิลิกาก้าอุเตนาหันสนิโยหันสหายโยกนางอิเระ Bộ bộ nhà nhà yang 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 Ca yang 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 xa Lutan tan lisa. Si Raja ya Cak Jateng. Song chi te dong. Kau ong da. Sadawasi. Kau kau. Yam kelak ngingi. Yam kelak tua tua. มิซอนซีพันพีวีพีวิโอละตัวตัวเสกทูตัวตัวสกกุโซโยเตงนามโยตมสัยามกขวา Yam ka kyam sa Yam ka ung hao Yam ka ao san Yam ka tu tak Yam ka yin tu tak Yam ka ong miang Yam ka ying ong miang